สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป หมู่บ้านรักไทยนะครับผมอยู่ที่พิษณุโลก
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่แม่ฮ่องสอนครับผม สมาชิกในทีมครับ
เราไปลุ้นกันนะคะวันนี้เราจะได้นอนหรือเปล่า
จะมีที่จะมีที่กางเต็นท์หรือเปล่า
ตอนนี้เป็นเวลา
สิบหก นาฬิกายี่สิบแปดนาที เดี๋ยวไปเจอกันครับผม
วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยเราจะหาที่กางเต็นท์ได้ไหมไปดูกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะจ๊ะ
ครับ
ทางนี้ก็จะไม่มีทางตรงเลย
โค้งอย่างเดียวโห
นี่ตอนนี้เรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้าน
จ่าโบ เรียกยากจัง จาโบจาโบ
โบ
<chuckles> นี่ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะจ๊ะ นี่ ตอนเรามาถึงนี่ร้านเขาก็จะปิดแล้วนะคะ เราก็เลยรีบสั่งอย่างไวค่ะ คนละสองชาม บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ช่วงที่เรามาถึงมันก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ ร้านเขาใกล้จะปิดแล้ว เขาปิด สี่โมงเย็นค่ะ นี่ก็เป็นโซนกาแฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนกาแฟค่ะ กาแฟก็รสชาติโอเคเลยค่ะ อร่อยค่ะ นี่บรรยากาศตรงหน้าร้านกาแฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถเดินถึงกันได้เลยค่ะ ก็นั่งได้ทั้งตรงหน้าร้านกาแฟแล้วก็ตรงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เลือกเอาเลยค่ะว่าใครจะได้อยากได้วิวยังไงก็นี่แหละค่ะ
อะไรวะ
อร่อยไหมครับ
อ๋อ อร่อยครับ อร่อย
สุดยอดเลยค่ะ
หลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าหนทางของเรายังอีกยาวไกลนะคะ เราจะไปถึง
อากาศเย็นเนาะ
ที่พัก
กี่องศาวะเนี่ย
กี่โมงกี่ยามก็ไปรอลุ้นกันเลยค่ะ
มันจะยี่สิบสี่ได้มั้ง มันไม่เย็นมากแต่ก็เย็นอยู่
เพิ่งจะเจอแดดไหมเนี่ยวันเนี้ย จอดรถสองร้อย ร้อยสิบเจ็ดโล
ถึงแล้วครับผมบ้านรักไทย
ถึงแล้วโอ้ยไฟเรืองเลย
หนาวมาก
ก่อกางเต็นท์
ส่วนใหญ่ วัยรุ่นเป็นรีสอร์ทอะมั้งเนี่ย
หลง
นี่ไงรีวายรักไทยดังนิดหนึ่งนะ
เหรอ
แล้วเราแล้วเราจะไปดูตรงไหนกันวันนี้
ขี่ลองขี่วนไปอ่ะเขาบอกว่าว่ามีลานกางเต็นท์รอบอ่างนี่แหละแต่เราต้องไปวนดูอ่ะ
เราจะมากินลองกินอาหารจีนดูวะเอาไหม ลองไหม เหมือนที่เราไปนั่นใช่ไหมเอออะไรนะ เมื่อก่อนเนี่ย
หมาล่าเหมา
อาหารของฝากเยอะมากเลยนะครับผม เสื้อผ้าก็มี <coughs> ว้าว อาหารของฝาก
โอ้ยมีหมอกจางๆ นี่ควัน
ควันครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วนะคะ เรากำลังมองหารีสอร์ทอยู่ค่ะ เพราะว่าลานกางเต็นท์ที่นี่คือแน่นมากค่ะ แน่น ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นแบบว่าเต็นท์ให้เช่าค่ะ ไม่มีลานกางเต็นท์เท่าไหร่นะคะ และแล้วเราก็ได้ที่พักแล้วค่ะ นี่เป็นที่พักเปิดใหม่นะคะ ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ เพราะว่าใหม่จริงๆค่ะ ดูจากบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะคะ ในห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
เหมือนกันละ
เราเป็นคนแรกนะคะที่ได้มาพักที่นี่ค่ะ บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
นี่บรรยากาศตอนกลางคืนที่บ้านรักไทย วันนี้เราจะไปหาอาหารจีนกินกันนะจ๊ะ อดอยากปากแห้งวันนี้เราจะกินให้เต็มที่ ดูสัมภาระสามพันแปด
ผมเห็นแล้วโอ้โหกระบะลั่นเลย
<laughs> โอ้ตอนกลางคืนไฟเขาจะอลังการมากเลยนะคะที่หมู่บ้านนี้ ปกติเคยมาแต่กลางวันไม่เคยมาตอนกลางคืน วันนี้เราได้ที่พักแล้ว วันนี้เราจะไม่กางเต็นท์นะคะ เราจะนอนห้องพักค่ะ เพื่อที่จะชาร์จแบตสระผม แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปกางเต็นท์กันต่อ เดี๋ยวไปหาอาหารกินก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้ร้านแล้วนะคะ เราอยู่ที่ร้านลีวายรักไทยค่ะ บรรยากาศอาหารจีนนะคะ มีคน request ว่าอยาก กินขาหมูหมั่นโถว เราก็เลยจัดเลยค่ะ ร้านเด็ดร้านดังที่นี่
ตอนนี้เรามากินขาหมูยูนานกันนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งมา นี่ร้านร้านอะไรนะเนี่ย รีไวน์รักไทย
รีวายรีวาย
เดี๋ยวเรามาดูขาหมูกันว่า อร่อยไหม
จะหมุนไปไหนกันล่ะนะ หมูหนูทำไม
บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้
มันไม่เหลือแล้ว
นี่ก็จะเป็นหน้าตาอาหารของเรา
แค่นี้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 
โอ้ยนี่จะเป็น หมั่นโถ นี่ขาหมู
นี่ปลาค่ะ
นี่ข้าว ข้าวที่นี่ก็จะเป็นข้าวกล้องนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น ปลาอะไรนะ สามรสยูนาน
ทับทิม
ปลาทับทิมสามรสยูนาน แล้วอันนี้ก็จะเป็น ยอด
ถั่วลันเตา
ยอดลันเตา ผัด น้ำมันหอย <laughs> นี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย นี่บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลย นี่ ไม่หมดให้รู้ไป สู้ตายไหมจ๊ะ ช้าง สู้ตาย
พี่ตายครับ
นี่บรรยากาศในร้าน
ขวดใหญ่ เล็กสองขวดเลยค่ะน้ำแข็ง
เกียดดังพี่เกียดดัง
ไอรีวิวหน่อยเร็ว
พี่เกียดดังเหมือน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 
เอานี้ก่อนเลย ขาหมู
หมูทองแดงครับผม
หมูทองแดง
มีกาโมคณะเอาตาเอ้ยเอ้ยไอ้มีกาโมคณะ
สวบค่ะ
อะไรนะ
คืออะไรวะ
ไอ้นั่นนะไอ้ไม่เคยดูไหมวะ ครัวครัวอะไรวะ
ปกกับก้าบเหรอ
เออ ครัวอะไรวะไอ้สวนไผ่เลย
ร้อนอ่ะ
อือหื
อุ้ย
อ อือหือ
หูควัน <laughs> นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จวดจวดครับจวดจวด
นิ้วนิ้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆอ่า
อือหื
กูปากมันพองแน่เลยนะ
อ
เต็มปากเต็มคำ
อือหื อ
<laughs> อ่ะ คนต่อไป
เอาเลยไม่เอาเดี๋ยวปากพอง
เม เมนูต่อไป ช้างรีวิว
อะไรเนี่ยเอาปลาอ่า
ปลา เอา รีวิวปลาหน่อย
ปลาทับทิมสามรสค่ะ
ปลานี่จะเป็นปลาทับทิมสามรส
นี่ข้าวร้อนๆเลยครับผม
อ๋อ อ๋อ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยเลยครับ
<laughs>
ต่อไปเป็น
ต่อไปเป็น
ยอด
ลันเตาผัดน้ำมันหอย
ครับ
นี่
ร้อน
ดูจากการกินแล้ว
อร่อยครับผม ร้อนทุกอย่าง
เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินเล่นค่ะ เพื่อทำการย่อย เพราะว่าแน่นมากค่ะ พอย่อยเสร็จเราก็หาของหวานค่ะ หาขนมกินนะคะ แล้วก็กลับห้องพักกันค่ะ เพื่อที่จะอาบน้ำสระผมพักผ่อนค่ะ
ชิ้นเดียวค่ะ
สุกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
ไปไหนมาวะ
กินอะไรเยอะแยะกันล่ะ เอานมเหรอคะ
ค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าหน้าห้องก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นวิวบ้านรักไทยแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจจะมาพักนะคะ ที่นี่เขาจะเปิดแล้ว
ไปค่ะ ออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ
ถ่ายถ่ายถ่ายเยอะมาก
วันนี้ระยะทางของเราค่อนข้างจะไกลนะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าโล เดี๋ยวเราจะไปนอนกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์นะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปทานข้าวเช้ากันก่อนค่ะ
ตอนนี้เรามาหาร้านข้าวกินกันนะคะ เราได้เป็นร้านนี้ค่ะ มีอาหารตามสั่ง มีกาแฟ อืม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
หมูหมูพันปีอ่ะ ใช่ใช่หมูนุ่มๆไหม ไอ้ที่มันนิ่มๆที่
เขาน่าจะตุ๋นอะ ตุ๋นจนมันเปื่อยอะ อันนี้เป็นเมนูอาหารแนะนำนะคะ
ไอ้ที่พวกคนจีน
นี่เลย ร้านนี้เลยค่ะ ร้านน่ารักด้วย มีขายของ ชงชาไม่ให้วันนี้ บรรยากาศในร้านน่ารัก เขามีเซตชาแบบนี้เลย
อืม
เขามีน้ำชาให้ด้วย
เมื่อวานไม่มีเออเมื่อวานไม่มีให้ไง
พี่ว่าเมื่อวานคนมันเยอะมันน่าจะมีแหละเห็นมันถือมาอยู่แต่มันไม่เอามาเสิร์ฟเรา
มันต้องไปสั่งวะเห็น
หรอ
เออ
อ่ะ ลิน
อะไรน้ำเปล่ามันยังไม่เอามาให้เลย โอ้
<laughs> นี่ ชาร้อนๆ จะบอกเขาน่ารักอะน่ากินโซจูจังเลย นี่ชุดชาเขามีน่ารักด้วย
เอาพี่ดิถ่าย เอ้ย
โอ้ ร้อน
<laughs> อืม
เวลากินไม่ดีนะ
กลิ่นเหมือนชาเขียวอะ
อร่อยอร่อย
อืม
นี่ว่าเหมือนกุหลาบ เหมือนกุหลาบไหม
แต่หอมอะ
เหมือนชา
เหมือนชาเขียว ชาเขียวที่เขาชงกินอะ นี่หน้าตาอาหารเช้าเราก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นข้าวซอย ยูนาน อันนี้เป็น อะไรนะก๋วยเตี๋ยวมาล่า
หม่าล่าหม่าล่า
ก๋วยเตี๋ยวหมาล่า
อันนี้
ของน้อยเด็ก
เกี๊ยวยูนาน
ก๋วยเตี๋ยวยูนาน เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะว่าอร่อยไหม กลับแล้วนะ บ้านรักไทยพิษณุโลก <laughs> บ้านรักไทยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ไว้เจอกัน เมื่อไหร่อีกไม่รู้ แต่วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันต่อ นี่ไงลานกางเต็นท์ว่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเจอกันว่าวันนี้เราจะได้กางเต็นท์ที่ไหนจ้า ลาแล้วบ้านรักไทย ตอนนี้เราก็มาแวะถ่ายรูปกันที่ปางอุ๋งนะคะ วันนี้เราไม่ได้นอนที่นี่ เราจะไปนอนที่ อื่นกัน นี่บรรยากาศ ไอสไลเดอร์วะไอ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ พอได้อยู่นะคะ
สำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศที่ปางอุ๋งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนอนที่ไหนกันวันนี้ เดี๋ยวติดตามชม อี พี ต่อไปเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ปางอุ๋ง เอาไว้โอกาสหน้าเราจะมานอนที่นี่นะ